สวัสดีครับ ผม Quality นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้โปรแกรม Aimbot ตัวใหม่ของทางร้านนะครับ ก็โปรแกรมนี้ก็จะมีแค่แบบพวก Aimbot นะครับ แล้วก็ Silent Aim ผมมอง แล้วก็เกี่ยวกับตัวเองนะครับ แล้วก็ Weapon ปรับกระสุนอะไรนู่นนี่นั่น แล้วก็โปรแกรมนี้ก็สามารถล็อกยางได้นะครับ ล็อกได้ทั้ง สี่ล้อนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ให้ดู เดี๋ยวผมใช้อันนี้ให้ดูก่อน Aimbot Player แล้วก็ตั้งปุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ Target แล้วก็เปิด เอฟ โอ วี ตรงนี้นะครับ เอฟ โอ วี ก็จะใช้เป็นอันเดียวกับของรถเหมือนกันนะ ก็คือจะใช้ด้วยกันได้เลย ปรับ smooth ตรงนี้นะครับ จะปรับเพิ่มใหม่ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเป้ากลางจอนะ เปิดไป ก็กดปุ่มที่เราตั้งเมื่อกี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมก็จะล็อกได้เลยครับ ล็อกได้ปกติ ส่วนยางรถก็แนะนำให้เราปิดอันนี้ก่อนก็ดีนะครับ แล้วก็เปิดอันนี้ นี้เอาออกก็ได้ เราก็สามารถล็อกได้เลยสี่ล้อ เห็นไหม นี่ครับ สังเกตก็คือมันไม่ล็อกที่พื้นแล้วนะครับ เหมือนกับเวอร์ชันเก่าผมปรับ เอฟ โอ วี น้อยๆ นี่นะครับ ล็อกได้หมดเลย มันจะล็อกยางที่ใกล้ที่สุดกับตัวเรานะครับ กับเป้ากลางจอของเรา ก็คือเช่นเป้ากลางจออย่างนี้ใช่ไหม แล้วเกิดยางมันโดน เอฟ โอ วี เรา มันก็จะล็อก นี่ ประมาณนี้ครับ ล็อกได้ทั้งหมดสี่ล้อ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะไปใช้จริงให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงแบบ ไม่ใช่แค่ล็อกล้อแม็กอะดูดูนี่ครับ แล้วก็ล็อกเลย เห็นไหมมัน tracking ตามเลยนะครับ แล้วก็เราสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดเราไม่อยากให้ล็อกยางที่แตกแล้วอ่ะ ก็กดติ๊กไว้ แต่ว่ายางยางที่แบนมันก็จะจะยังล็อกอยู่นะ นี่นะครับ อย่างคม ประมาณนี้นะครับ ล็อกยาง ส่วนอื่นๆก็ใช้เหมือนปกตินะครับ พวก Aimbot อะไรพวกนี้ แล้วก็ Silent นะครับ ในอนาคตก็จะมีสำหรับ Silent Silent Aim สำหรับยางด้วยครับ ตอนนี้จะมีแค่ Player อื่นๆนะ ยังไม่มีสำหรับยาง โอเค นี่ก็โปรมองนะครับ ไปหาปรับเล่นเอาได้นะครับ นี่ก็นี่ตามนี้นะครับ กดติ๊กตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดเราจะใช้ฟังก์ชันพวกนี้ กดเปิดสองอันนี้ก่อน แล้วเราค่อยเปิดตรงนี้ ไม่งั้นมันจะไม่ติด โอเค แล้วก็พวกนี้นะครับ สามารถเปิดปิดได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ปุ่ม อันนี้ก็คือเมนูคีย์นะ ก็คือปุ่มกดเปิดปิดอะถ้าเกิดคีย์บอร์ดใครไม่มี insert เนี่ย ก็กดติ๊กทีนึงนะครับ แล้วก็ตั้งปุ่มที่ตัวเองอยากกดเลยอะเช่นอันนี้ enter นะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับ